ราศีต่อไปนะครับก็เป็นชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนะ ของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าในเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วสิ้นปีแล้วนะครับ ดวงการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแอดมินขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับสำรวมจิตนะกำหนดจิตให้เป็นสมาธิเป็นเวลาสามสิบวินาทีนะครับเพื่อความแม่นยำของไพ่นะ โอเคครับเราก็มาดูกันในส่วนของชาวราศีพฤษภนะครับนะ อ่ะก่อนเปิดไพ่แอดมินก็ขออวยพรให้ ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคือไพ่ ไพ่สเตรทอ่าไพ่หญิงแกร่งผู้สยบพญาราชสีห์สิงโตนะอ่าเรามาดูกันไพ่ใบแรกสเตรท ไพ่หญิงแกร่งผู้สยบพญาราชสีห์แอดมินขยับให้ใกล้ๆนะจะได้เห็นเห็นชัดๆนะครับ อ่าตรงนี้สถานการณ์นะครับในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกกันเลยว่า เหตุการณ์จะปีใหม่ด้วยนะเอาเป็นเรื่องงานก่อนละกันชีวิตในเรื่องงานหน้าที่การงานของท่านในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายมากเขาเรียกว่ายุ่งเหยิงนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าเจอปัญหากดดันรอบด้านนะครับ ทั้งอาจจะเจ้านายด้วยลูกน้องด้วยปัญหาสารพัดสารเพในเดือนนี้จะปีใหม่แล้วไงนะคุณต้องเคลียร์งานต้องอะไรต้องคอยจัดนู่นจัดนี่นะครับปัญหาต่างๆเนี่ยประเดประดังเข้ามานะครับหัวแทบแตกนะแต่ไพ่เนี้ยเขาเรียกว่าไพ่หญิงแกร่งผู้สยบราชสีห์เอาตามเอาเอาเป็นภาษาไทยแล้วกันไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะ เขาเรียกว่าคุณค่อนข้างจะเหนื่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ปัญหาทุกปัญหาก็ดีนะครับตัวคุณนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยก็สามารถคลี่คลายปัญหาสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะแอดมินบอกก็เลยเขาเรียกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแหละนะเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อนะครับเขาเรียกว่า สู้จนกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้จะสำเร็จจะบรรลุเป้าหมายถ้าไม่บรรลุเป้าหมายไม่สำเร็จเนี่ยคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้นะมันจะเป็นข้อดีของคุณในตอนนี้นะครับปัญหาทุกอย่างจะเริ่มเคลียร์ ในเดือนนี้แหละนะครับเริ่มปัญหาเริ่มเบาถ้าปัญหาเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันวุ่นวายในชีวิตของคุณเนี่ยในเดือนนี้มันจะเริ่มคลี่คลายและเบาบางขึ้นนะครับขอให้อดทนนะ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังสู้ๆกับมันไปนะครับสิ่งดีๆมันรอคุณอยู่ตรงนี้เรามาดูกันต่อนะครับในไพ่ใบที่สองสถานการณ์ต่อเนื่องจะเป็นยังไงใบที่สองคือไพ่ ไพ่ใบที่สองนะไพ่การเงินและความรักแอดมินพูดรวมเลยแล้วกันไพ่ สิบเหรียญ Ten of Pentacle นะครับไพ่สิบเหรียญนะเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแม่แอดมินบอกแล้วว่าปัจจุบันสถานการณ์ของคุณนะมันเริ่มดีปัญหามันเคลียร์ได้เอาเขาเรียกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถอะนะเอาอยู่หมดปัญหามาสิบมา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 เขาเรียกอะไรนะ ปัญหามาสิบทางนี่คุณเคลียร์ได้สิบทางนะครับแล้วก็สุดท้ายในสถานการณ์ต่อไปเขาเรียกว่าการเงินของคุณไพ่สิบเหรียญเนี่ยเป็นถือว่าเนี่ยการเงินคุณดีมากนะครับปีใหม่นี้คุณจะมีข่าวดีหรือเปล่าการเงินนะของชาวราศีพฤษภบางคนน่ะนะ อาจจะมีโชคมีลาภมามีได้ทรัพย์สินเงินทองได้ทรัพย์จากสามีได้ทรัพย์จากพ่อตาแม่ยายได้ทรัพย์จากครอบครัวนะก็เห็นมีโพสต์บอกแอดมินเห็นเห็นมีคอมเมนต์บอกแอดมินเยอะเลยนะเกี่ยวกับได้ทรัพย์มรดกหลายๆเรื่องแอดมินก็ดีใจด้วยนะตรงนี้ถ้ามันได้ อ่าตรงนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของได้เงินก้อนใหญ่เข้ามามันจะมีเหตุปัจจัยในเดือนเนี่ยก่อน ก่อนปีใหม่เนี่ยคุณต้องได้ สิบเหรียญนะครับถ้ามาถ้าเป็นเรื่องงานนะตำแหน่งมันต้องมันจะต้องเติบโตขึ้นอย่างแรกสองคุณต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งจากทางครอบครัวนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนโตทรัพย์สินที่ดินก็ได้สิบเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่ามันตกเขาเรียกว่า กงล้อแห่งทรัพย์ตกโชคใหญ่นะครับการเงินมันเป็นเป็นไพ่ที่ดีที่สุดแล้วตรงนี้มันแล้วมันจะปีใหม่ด้วยเนี่ยมันตกตำแหน่งเนี้ยแอดมินว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดกนะครับหรือไม่ก็การขยับขยายตำแหน่งของคุณสูงขึ้นไปนะตรงนี้แอดมินก็ spoil ไว้ให้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่า มีได้ตำแหน่งการงานสูงขึ้นนะครับ ก่อนก่อนปีใหม่เนี่ยมีการแคนดิเดตวางตัวคุณไว้ว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่นะครับจะมีการเลื่อนคุณนะไปอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะครับมีเงินเดือนสูงขึ้นก็แอดก็ฝากคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับบอกนี้ด้วยแล้วก็บางคนได้มรดกได้เงินก้อนอะไรมาก็บอกแอดมินด้วยแล้วกันนะแอดมินก็ จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับทายวิเคราะห์ออกมาได้ถูกไหม ใบที่สาม ใบที่สามนะครับ ช่วงนี้ก็เบื่อๆเหมือนกันนะครับแอดมินเข้าใจห้าถ้วย Five of Cup ไพ่ห้าถ้วยนะ ภาพแห่งความเบื่อหน่ายนะอย่าเพิ่งเบื่อเลยเบื่ออะไรนะครับสองอันนี้ก็ถือว่าดีการงานอะไรการเงินก็เริ่มดีแล้วนะเนี่ยความรักนะมันจำเจใช่ไหมครับราศีพฤษภนะเริ่มมีความจืดชืดด้วยจำเจอดทนนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปเบื่อหน่ายอะไรนะครับนะ คบกันมาอยู่กันมาเป็นปีๆเนี่ยก็ ใจเขาใส่ใจเรานะ บางทีเสียดายเวลานะครับอย่าไปอะไรมาก อะไรที่มันจะปีใหม่แล้วอะไรที่ว่าเรามันเป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆนะเปิดใจคุยกันนะกับคนรักของคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นคุณสามีภรรยาก็ดีเปิดใจคุยกันนะเนี่ยปีใหม่แล้วนะเธอปรับปรุงเรื่องนี้ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะแก้ไขตัวเองสิ่งไหนให้มันผิดพลาดนะมาพูดคุยกันดีกว่ามาแก้ไขกันดีกว่านะปีใหม่เลยได้พบแต่สิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งดีๆแล้วจับมือไปด้วยกันนะอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกับชีวิตนะโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะเหนื่อยๆแต่ไม่ต้องกังวลนะมันไม่ได้มีไพ่ของการเลิกลาหย่าร้างมันแค่รู้สึกว่าช่วงนี้คุณมันจะ หมดไฟอาจจะว่าทุ่มเทกับเรื่องงานมากเกินไปเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานมากเกินไปเลยแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนในครอบครัวมันเลยทำให้ดูว่าชีวิตรักชีวิตสมรสหรือชีวิตคู่เนี่ยมันทำให้จืดจางลงไปก็หมั่นเติมเต็มความหวานให้กับกันในช่วงนี้นะครับนะนะสู้ๆนะคุณก็ ถือว่าอะไรๆมันก็เริ่มดีแล้วนะปีหน้าก็ปีใหม่แล้วแอดมินก็อวยพรว่าขอให้เป็นปีที่ดีของคุณตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ความรักด้วยอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะมีอะไรหันหน้าก็พูดคุยกันอย่าเพิ่งเซ็งนะครับพยายามรักษาสัมพันธภาพเอาไว้นะ อย่าให้ประคับประคองความรักให้อยู่นะครับช่วงนี้ เรามาต่อกันไพ่ใบที่สี่ อ่าพูดเรื่องความรักเห็นป่ะบอกให้ประคับประคอง ไพ่ The Love ใบที่สี่นะ มาดูความหมายนิดนึงนะครับ ความรักของคุณนะคู่ของคุณชาวราศีพฤษภนะครับก็ถือว่าเขาเป็นคนที่รักคุณนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคุณบางครั้งบางเวลาบางคราวเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกบ้างมันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะแต่ว่ามันก็ยังดีที่คุณมีคนรักนะ คนที่เข้าใจคุณนะครับอย่าเพิ่งไปเบื่อเบื่อหน่ายอะไรและอีกเรื่องนึงแอดมินขอเตือนของชาวราศีพฤษภหน่อยนะครับ ถ้ามีเรื่องรักซ้อนหรือบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะ อย่าทั้งที่คุณเนี่ยมีแฟนแล้วก็ดีนะครับมีแฟนแล้วหรือมีสามีมีภรรยาเนี่ยอย่าไปทำเรื่องผิดศีลเด็ดขาดนะนะครับถ้ามัน เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วมันพังทันทีชีวิตของคุณนะครับมันกระทบกับชีวิตครอบครัวคุณชีวิตการงานด้วยมีโอกาสมีเรื่องมือที่สามเข้ามาในชีวิตนะชาวราศีพฤษภระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวเองเนี่ยนะ แอดมินจะเตือนเตือนด้วยความรักความห่วงใยนะครับหลังที่เราดูไพ่กันมาเนี่ยสองปีแล้วนะก็ถือว่าเราเป็น เป็นเพื่อนต่อกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับแอดมินก็เตือนนะตรงนี้สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วระวังเรื่องมือที่สามเข้ามานิดนึงในเดือนนี้แล้วก็ The Love ของคนโสดแล้วกันพูดถึงคนโสดบ้างก็เดือนนี้นะครับชาวราศีพฤษภคนโสดก็ มีโอกาสได้พบเจอความรักได้มีการสารภาพรักมีรักที่สมหวังในเดือนนี้นะผิดหวังยังไม่ค่อยมีหรอกเพราะไพ่เสียมันยังไม่เกิดอยู่นะ ก็จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักเข้ามามีการสารภาพกันมีการเปิดใจมีการคบหากันอย่างเปิดเผยมีการแนะนำพาไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปพูดคุยกันนะครับไพ่ The Love ตรงนี้ของคนโสดนะ อะไรคนคนคนไม่โสดก็เตือนเรื่องมือที่สามนะคนโสดก็เปิดใจนะครับคนไหนที่ยัง move on ไม่ได้ยังยัง คิดถึงคนเก่าอยู่เฮ้ยทำไมต้องทิ้งกูไปวะเราไม่ทำอะไรผิดนู่นนี่นั่น ไม่ต้องไปหาเหตุผลครับปล่อยแม่งไปเลยนะมันทิ้งเราไปมันไม่เห็นค่าเราก็ปล่อยมันไปนั่นเราก็เริ่มต้นใหม่หาคนดีๆใหม่นะครับชีวิตความรักไม่ว่าจะเป็นทั้งชายและหญิงเนี่ย มันมันมันไม่ได้มีคนเดียวนะคนดีๆมันรออยู่ข้างหน้านะครับ เดินไปอ่ะคุณเดินไปสัก อ่าหนึ่งร้อยเก้านะเขาอาจจะรอคุณที่เก้าสักแปดสิบก็ได้คุณเพิ่งเดินไปได้แค่สี่สิบเก้าคุณก็ท้อแท้แล้วนะอย่าเพิ่งไปท้อแท้ move on ก็ move ไปให้ได้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ สิ่งดีๆมันรออยู่ปีหน้าปีใหม่แล้วก็อยากให้เจออยากให้ทุกคนเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆกัน มาต่อใบที่ห้าเลยไพ่ใบที่ห้าคือไพ่ ใบที่ห้าไพ่ Justice นะตัวคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมาดีนะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมยอมหักไม่ยอมงอนะครับ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะในเรื่องของการทำงานการ control คนในการควบคุมคนควบคุมคนควบคุมคนและก็ควบคุมงานเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งของ Justice เนี่ยเขาเรียกว่าคุณเป็นคนแบบตรงไปตรงมานะนะไม่ค่อยจะอลุ่มอล่วยเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับมันมีมันมีแข็งใช่ไหมมันก็ต้องมีอ่อนบ้างแต่ก็ต้องอ่อนนี่ไม่ใช่เราไปเราไปยอมไปอะไรไม่ใช่อ่อนให้โอกาสคนนะครับให้เขาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ อะไรที่มันพอแบบผ่อนผันได้บ้างก็ผ่อนผันเขาเรียกว่า ผัดผ่อนได้ให้มันผัดผ่อนให้เบาๆให้เขาได้ก็เบาๆอ่ะไอ้มินใช้คำนี้แล้วกันนะอย่าไปตรงเกินไปอย่าไปแข็งเกินไปนะครับอะไรที่มันแข็งเกินไปมันก็ไม่ดีอ่อนเกินไปมันก็ไม่ดีมันต้อง balance กันนะแอดมินก็อยากจะเตือนเอาไว้มันเป็นบุคลิกภาพของคุณชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะ ตรงไปตรงมาก็ดีมันอาจจะแบบการตรงไปตรงมาของคุณมันอาจจะทำให้คนบางคนเนี่ยหรือใครหลายๆคนเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดใจนะไม่สบายใจนะครับตรงนี้ ถ้าผ่อนได้ก็ผ่อนให้มันแบบ balance balance นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่แบบผ่อนจนเกินไปแล้วก็ตึงจนเกินไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าโอเคถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับตรงนี้ก็ฝากฝากบอกกันไว้ใบที่หก อ่ะ จะปีใหม่แล้วด้วยนะก็ระมัดระวังสุขภาพนิดนึงแล้วก็อุบัติเหตุนะครับชาวราศีพฤษภเตือนนะพฤษภ เอ่ออุบัติเหตุสุขภาพ ในเนี่ยจะปีใหม่แล้วนะแอดมินดูไว้เนี่ยนะครับก็ระมัดระวังในเดือนธันวาคมแล้วก็คาบเกี่ยวกับปีใหม่ด้วยแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวว่าเข้าปีใหม่หลายๆคนก็คงจะออกเที่ยวใช่ไหมกลับไปหาญาติพี่น้องกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดนะครับระมัดระวังแล้วก็ช่วงนี้นะครับเรื่องของการมีเรื่องมีราวระมัดระวังนะเพราะว่ามันถึงขั้นแบบ เลือดตกยางออกได้นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยเกิดมาเนี่ย นะ กับแอดมินตอนที่มีปัญหาไพ่นี้ก็ขึ้นเหมือนกันแต่แอดมินก็พยายามหลีกเลี่ยงได้นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงนะเรื่องของการมีเรื่องมีราวการเดินทางก็ระมัดระวังนะครับในช่วงธันวาคมนี้แล้วก็สุขภาพก็พูดรวมหมดเลยว่าถ้ามีอะไรก็พยายามหมั่นตรวจตาหมั่นเช็คสุขภาพคุณด้วยนะครับรักษาร่างกายให้ดีนะรักษากายรักษาใจให้ดีแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีพยายามอย่ามีเรื่องมีราวใครเขาล่ะนะราศีพฤษภนะครับเอาเอาเอาโฟกัสที่เรื่องงานครอบครัวเรานะใครมองหน้าช่วงนี้อย่าไปสบตากับมันแอดมินบอกเลยนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะจริงๆใครมองหน้ามองอะไรไม่ได้เราไปไปไปสบตาไปอะไรเนี่ยมันทะมึงมันจะเอาเราแล้วเนี่ยจริงๆช่วงนี้รู้สึกแบบ สังคมปัจจุบันมันจะเป็นกลียุคไปแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นมีข่าวแต่ละแต่ละวันแค่มองหน้านี่ก็แทงกันตายได้เห็นไหม มองหน้าไม่พอใจเนี่ยเดินเดินเนี่ยข่าวลงอยู่อะไรก็ ไปไล่ตีไล่ฟันเขาเนี่ยก็ไม่รู้มันม่วนไปหมดเลยไงก็ระมัดระวังตัวนิดนึงของชาวราศีพฤษภไพ่เดินขึ้นมาเนี่ยก็ ระวังระวังนิดนึงนะครับในเดือนธันวาคมแล้วก็ไปมกราด้วยเลยก็ บอกว่าคุณต้องไปเที่ยวนะปีใหม่ ใบที่เจ็ด เห็นไหมความสำเร็จมันรออยู่ดีเนี่ยสิบถ้วย เห็นปะ ครอบครัวมีความสุขดีเนี่ยแฟนคุณเขาก็รักคุณนะเนี่ยครอบครัวเนี่ยมีอะไรเขาแบบ พร้อมคอยช่วยเหลือคอยให้การเกื้อกูลนะคอยหนุนนำชีวิตให้คุณก้าวออกไปข้างหน้าได้เนี่ยนะครับ อย่าไปท้อไปอะไรสู้ๆต่อไปนะไม่มีอะไรเสียเลยเนี่ยสิบถ้วยแล้วตรงนี้แอดมินมองว่าปีใหม่นี่คุณต้องได้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มีมีโชคลาภก้อนใหญ่ไอ้โชคลาภที่แอดมินพูดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต้องมาจากการซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าถูกรางวัลอะไรไม่ใช่นะตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นได้รับทรัพย์มรดกนะครับ แล้วก็เหมือนแบบมีโชคเข้ามา อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาโดยที่โดยที่คุณแบบไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ตั้งตัวกับมันว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะแต่คุณต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งในเดือนนี้ ก่อนจะเข้าปีใหม่นะบอกไว้เลยแล้วก็ความรักดีนะครับ ส่วนคนที่สารภาพรักไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ถือว่าเขาตอบรับคุณนะแล้วก็ศึกษานิสัยใจคอกันไปก็ข้อผิดพลาดในอดีตที่ว่าเป็นข้อเสียของเราเนี่ยปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ฟันฝ่าสู้กับมันไปให้ได้นะครับแอดมินเชื่อว่ารักครั้งนี้มันจะเป็นรักแท้แล้วก็ ยาวนานสำหรับคุณชาวราศีพฤษภ ใบที่แปด มาดูสถานภาพทางการเงินณปัจจุบันนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ การเงินของคุณจะมีจับจ่ายใช้สอยนะครับมีการเงินใช้มีความคล่องตัวอยู่ก็หลายคนอยู่ก็ดีแต่ว่าช่วงเดือนนี้นะครับก็ เออแอดมินอยากจะเตือนเรื่องระมัดระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงนะอย่าใช้เงินจนฟุ้งเฟ้อจนเกินไปอย่าใช้เงินจนเกินตัวจนเกินไปเพราะว่าไอ้สองเหรียญเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าคุณต้อง เออมีการควักควักเงินก้อนน่ะนะครับใช้จ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่คุณไม่ทันได้คาดคิดอ่าอันนี้แอดมินก็ยกตัวอย่างนะ บางคราวในญาติผู้ใหญ่หรือว่าทางฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการใช้เงินใช่ป่ะอาจจะมีการไลน์มาหาโทรมาหาคุณเนี่ยเออลูก ตอนนี้แม่จำเป็นต้องใช้เงินมากเนี่ยโอนมาให้แม่สักห้าหมื่นได้ไหม ต้องใช้นู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยหรือแม่บางทีเนี่ยเนี่ย รถไปพังมอเตอร์ไซค์โดนเนี่ยคว่ำไปเสียเนี่ยต้องไปเปลี่ยนนู่นนี่นั่นรถไปเฉี่ยวไปชนมาเนี่ยต้องใช้เงินถ้าอันนี้ก็ไม่รู้นะประกันมันประกันมันจ่ายแล้วใช่ไหมอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยแหละมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาให้คุณต้อง เอ่อควักเงินควักทองควักเงินที่คุณเงินเก็บคุณเนี่ย ออกออกมาใช้จ่ายอะไรก็ว่าแอดมินก็เตือนว่าเดือนนี้ก็อย่าใช้เงินจนเกินตัวนะก็ระมัดระวัง เอ่อเผื่อเหลือเผื่อใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วยนะครับไพ่สองเหรียญนะ ใบที่เก้า หกดาบนะ สถานการณ์เรื่องแย่ๆในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะเริ่มเบาบางสบายใจขึ้นนะครับ ปัญหาที่มันเรื้อรังคุณมาปัญหาที่มันคาราคาซังนะครับที่มันเฮงซวยอ่ะในชีวิตมันก่อนเนี่ยนะมันจะเริ่มดีเริ่มอะไรนะครับจากคนที่เคยมีปัญหาคนที่มันเกลียดขี้หน้าเราที่คุณไม่ชอบมันอย่างเงี้ย ที่จะเริ่มมีการปรับความเข้าใจกันหรือบางคนก็ไม่แน่นะ อ่า เบื่อแม่งเบื่อขี้หน้าคนนี้จะหายเลยแม่งทำงานที่เดียวกับเรามันมองเราไม่ดีเลยเนี่ยเห็นไหมบางทีก็เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยเขาอาจจะเออ ย้ายงานไปที่อื่นแล้วหรือไม่ตัวคุณเอออาจจะได้งานที่ใหม่เว้ย จากงานประจำที่เราทำเงินเดือนแม่งสามหมื่นไปที่ใหม่แม่งปรับให้เราสี่หมื่นห้าเลยสวัสดิการก็ดีกว่าอะไรก็ดีกว่าเฮ้ยเราลาขาดนะกูได้ไม่ต้องเจอขี้หน้ามึงอีกอ่าก็เป็นอย่างนี้ก็ได้เห็นป่ะเนี่ยแอดมินก็บอกไว้นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกปัญหามันทำให้คุณเริ่มสบายใจขึ้นมันเริ่มคลี่คลายนะปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันลกในใจคุณเนี่ยนะครับมันจะเริ่มปลดล็อกออกมา เรามาสรุปกันใบที่สิบของชาวราศีพฤษภคือไพ่ สรุป นั่น อันนี้ไม่ต้องเกี่ยวความรักนะแอดมินบอกเรื่องสุขภาพนะครับ พฤษภนะไพ่สามดาบตรงนี้แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลเรื่องความรักแย่อะไรไม่ได้แย่นะครับเรื่องสุขภาพปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องความเครียด ของเรื่องงานเรื่องอะไรก็ดูแลตัวเองด้วยนะแอดมินบอกว่าให้ระวังเดือนเดือนธันวาคมนี้ไพ่สามดาบปักหัวใจเนี่ยนะไปตรวจสุขภาพเดินทางก็ระมัดระวังขับรถขับลาเนี่ยนะระวังแล้วก็ เดินไปไหนมาไหนอย่าไปจ้องตาใครเขานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องมีราวมีเรื่องเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวจริงๆมีเรื่องจริงๆเนี่ย แอดมินเดินไปไหนเนี่ยไม่มองนะไม่มองหน้าใครเลยก้มหน้าตลอดนะครับมองทางนะมองทางขนาดเมื่อไม่กี่วันเนี่ยไม่รู้นะเดินเดินไปเนี่ยบางทีเจอคนมารอรถเมล์ใช่แอดมินเดินผ่านมันมองแอดมินหน้าหัวจดเท้าเลยให้มองอะไรวะมันจะเอาอะไรเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคนสมัยนี้แบบ ปัญหาเศรษฐกิจใช่ป่ะมันไม่ดีมันเครียดเศรษฐกิจมันก็เครียดคนก็ตกงานเยอะไม่มีตังค์ไม่ได้จี้เราบอกก็ไม่รู้ไอ้ บางทีมันเครียดมันอยากระบายอ่ะมันเอ้ยไอ้นี่หน้ามันอ่อนเว้ยท่าทางไม่สู้คนเอาแม่งซะหน่อยว่ามันมีนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ระมัดระวังตัวคุณเองด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีไปหมั่นตรวจสุขภาพไปไหนมาไหนก็ระมัดระวัง อาราธนาพระก่อนก็ได้นะพุทโธธัมโมสังโฆอาราธนาขอปกปักรักษาข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าออกนอกบ้านไปทำงานกลับบ้านอย่างปลอดภัยก็ได้นะครับอธิษฐานจิตไว้ทุกวันนะก่อนออกก่อนไปทำงานนะครับแอดมินก็ฝากเอาไว้ โอเคครับนี่ก็เป็นคำทำนายไพ่ยิปซีทั้งสิบใบของชาวราศีพฤษภประจำเดือน ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก่อนจบ แอดมินก็ขออวยพรอวยชัยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ที่รับ รับชมแอดมินอยู่ก็ดีหรือไม่ได้รับชมอยู่ก็ดีนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับขอให้โชคดีมีความสุขมากๆนะครับจะปีใหม่แล้วนะก็ขอให้คุณมีความสุขทั้งในเรื่องของความรักที่สมหวังรักแท้อยู่ด้วยกันจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับการงานมีการเจริญเติบโตธุรกิจก้าวหน้านะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขและ เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผม สวัสดีครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิร้อยแปดเม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้าพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ